สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิดีโอนี้ยังอยู่ที่เรื่องโมลกับมวล หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักมวลอะตอม มวลโมเลกุล และมวลสูตร ได้ทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ ไปแล้ว โมลกับมวลยังไม่จบ ที่หน้าจอขณะนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างโมลกับมวล ข้อมูลที่นักเรียนต้องจำก็คือ สารใดๆหนึ่งโมลจะมีมวลเป็นกรัม เท่ากับมวลอะตอม มวลโมเลกุล หรือมวลสูตร ในกรณีของมวลอะตอมนั้นก็จะใช้กับธาตุ ถ้าสารนั้นมีลักษณะเป็นธาตุก็จะใช้มวลอะตอม ซึ่งไม่ต้องคำนวณอะไรเปิดดูตารางธาตุได้เลย มวลโมเลกุลเป็นคำที่ใช้กับสารโคเวเลนต์ ซึ่งมีลักษณะเป็นโมเลกุล ส่วนมวลสูตรนั้นใช้กับสารไอออนิก ซึ่งคำเรียกทั่วๆไปสำหรับมวลกับโมลก็คือ มวลต่อโมล หรือกรัมต่อโมล จะหมายถึงมวลอะตอม มวลโมเลกุล หรือไม่ก็มวลสูตร เป็นคำเรียกรวมๆว่ามวลต่อโมล สัญลักษณ์จะเป็นกรัมต่อโมล มาดูวิธีการใช้ factor เปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนโมลให้เป็นมวล หรือเปลี่ยนมวลให้เป็นโมล ตัวอย่างการใช้โมลกับมวล มวลกับโมล ก็คือตัวอย่างที่สามในหน้าสิบสอง โจทย์บอกว่าเหล็กหนึ่งร้อยกรัม ขออภัยค่ะ เหล็กสิบกรัม มีจำนวนอะตอมเท่าใด แนวคิดก็คือ โจทย์ให้หาจำนวนอะตอม โดยให้มวลเป็นกรัมของเหล็กมา ต้องเปลี่ยนมวลให้เป็นโมล แล้วเปลี่ยนโมลให้เป็นจำนวนอะตอม ในหนังสือนั้นอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียด แต่เดี๋ยวครูจะมาพานักเรียนทำโจทย์ข้อนี้นะคะ โดยใช้ factor เปลี่ยนหน่วย โจทย์ตัวอย่างที่สามหน้าสิบสอง บอกว่าเหล็ก สิบจุดศูนย์ กรัม มีจำนวนอะตอมเท่าใด เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาจำนวนอะตอมของเหล็ก อะตอมเหล็กก็คือ เอฟ อี สัญลักษณ์ เท่ากับหน่วยเริ่มต้นที่โจทย์ให้มา สิบ กรัมเหล็ก สิบจุดศูนย์ กรัม เอฟ อี คูณ factor ที่หนึ่ง เปลี่ยนกรัมเป็นโมล ข้างล่างเป็นกรัม เอฟ อี ข้างบนเป็นโมล เอฟ อี กรัม Fe ก็จะตัดกับกรัม Fe แต่เราไม่ได้ต้องการหน่วยโมล เราต้องการหน่วยอะตอม เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อีก factor หนึ่งนั่นก็คือ ข้างล่างเป็นโมล Fe ข้างบนเป็น อะตอม Fe โมล Fe ก็จะตัดกับโมล Fe อ่ะ factor เปลี่ยนหน่วยเรียบร้อย ต่อไปนำตัวเลขมาใส่ สารใดๆหนึ่งโมล มีมวลเป็นกรัมเท่ากับมวลอะตอมของสารนั้น ซึ่งมวลอะตอมของ ไอรอนในตารางธาตุก็คือ ห้าสิบห้าจุดแปดห้า ต่อไปย้อนไปเรื่องอนุภาค หนึ่งโมลมีอนุภาค หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม และเมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อะตอม Fe วิธีการ factor เปลี่ยนหน่วยนี้ทำให้เรากระชับ ได้มากทีเดียว